แซ่บตัว อืม เอา บ่เฉือนดอกบ่ทันใจพี่น้อง อืม อืม
สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพ้อกับผมอิแอบแซบครับ มื้อนี้ได้ไส้ใหญ่มานะพี่น้อง ไส้ใหญ่เสียมายัดตะไคร้ย่างนะครับเคยเฮ็ดเป็นยัดตะไคร้อบโอ่งมื้อนี้สิมาย่างพี่น้อง ไส้ใหญ่ยัดตะไคร้ย่างครับ เอาไส้มาต้มก่อนนะพี่น้อง ต้มไส้ พอประมาณนี่สุกพอประมาณแล้วก็เอาไปล้างไขมันออกมาหมัก หมักเครื่องปรุงแล้วก็ยัดตะไคร้แล้วเอาขึ้นย่างนะพี่น้องครับหลังจากต้มมาแล้วนะครับเราเอามาล้างเอาไขมันออกแล้วก็หมักนะพี่น้อง หมักมันก็ใส่ใส่ซอสหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับ รสดีนะพี่น้อง รสดีมันพอมันมีปรุงรส ครับ แล้วก็ หมักเลยพี่น้อง หมักเสร็จทิ้งไว้จักครึ่งชั่วโมงเราจะเอาตะไคร้ยัดนะพี่น้อง ครับหลังจากหมักไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้องแล้วก็ยัดตะไคร้นะครับ นี่ครับ เอาตะไคร้มายัด ครับแล้วไอ้ที่ล้างนี่ผมกลับใส่เอาไขมันออกหมดเลยเด้อพี่น้องที่บอกว่าไปล้างเอาไขมันออกเนี่ยกลับใส่กลับด้านใส่เอาไขมันออกหมดเลยพี่น้องนี่ไขมันด้านในก็บ่มีนะครับ นี่ครับ ไขมันไขมันด้านในก็บ่มีแล้วพี่น้องนี่ ครับครับกลับด้านในเอาไขมันออกหมดแล้ว นี่ครับเดี๋ยวเอาไปย่างเลยพี่น้องบัดนี้ ครับ เอาขึ้นเตาย่างแล้วพี่น้องบัดนี้ กำลังหอมๆพี่น้อง ครับพี่น้องเหลืองงามเลย เบิ่งพี่น้อง ไส้ใหญ่ยัดตะไคร้ย่างเด้อพี่น้องเด้อย่างไส้ใหญ่ยัดตะไคร้ มาตามไปแซ่บนำกันเลยพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มากับบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาอยู่เถียงนาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อย่างที่ต้นคลิปนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บเป็น ย่างไส้ยัดตะไคร้พี่น้องเป็นไส้ใหญ่ยัดตะไคร้ย่างนะครับที่เฮ็ดวิธีทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วก็มานั่งกินเอาบรรยากาศทุ่งนาฝากพี่น้องนะครับลมเย็นๆครับแต่ก่อนนี่แซ่บนะพี่น้องเนาะก็ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวนะครับรู้สึกว่าไส้มันสุกกันละ ก็ขออนุญาตแก้คาวด้วยครับพี่น้องเด้อมื้อนี้จะเป็น ของกินเล่นนะพี่น้องเด้อกับแกะเฮ็ดเมนูนี้เป็นเมนูกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีแต่ มื้อนี้ผมจัดแบบเป็นของกินเล่นไปกับแกล้มนะพี่น้องขออนุญาตแก้คาวด้วยครับ เออ อืมควรกลุ่มแล้วพี่น้อง นี่ครับ นะพี่น้องเนี่ย ไส้ย่างออกจากเตาเลย มาเอาขึ้นมาก่อน นี่พี่น้องจากเตาเลย เอาตัวนี้ไว้ในเตาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่ามันใหม่ก็แล้วขึ้นมานี่ พี่น้องมึง โอ้หอนๆเลย อือ หอนๆหอนๆเอามากินหอนๆให้พี่น้องเมืองนะครับ ย่างหอนๆมาจากเตากินหอนๆ มีด มาได้มาแล้วพี่น้อง โอ้ หั่นเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง นี่ครับ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ อืม บ่เหนียวพี่น้อง อืม อืม ผักแก้มก็จะมีมะเขือด้วยพี่น้องนะ มะเขือสลัด แล้วก็ สลัดเนี่ย จึกไฟมันสวนเนี่ยอยู่พี่น้องมางามๆเมื่อกี้ อืม หอมไหม สลัดให้ดูปลาดิกพี่น้อง โอ้แซ่บเลย มันพี่น้อง หอนๆเลยเนี่ย อืม หอนของแท้เลยพี่น้อง อืม เอา บ่เฉือนหรอกบ่ทันใจพี่น้อง อืม อืม หอมตะไคร้ เมนูนี้นี่ผมเฮ็ดอยู่สองสามรอบแล้วพี่น้อง รอบแรก เป็นย่างแบบนี้พี่น้องแซ่บ รอบสองเป็นอบโอ่ง รอบสามนี่ผมกะ เอามาย่างคือเก่าพี่น้องอู้หอมตะไคร้แห้ง อย่าเพิ่งใหม่เด้อ อบโอ่งมันสิได้กรอบ ตัวนี้ได้หอนๆบ่เหนียวพี่น้อง มาพี่น้องมา มาแซ่บนำกัน หอมหอมพี่น้อง หอมตะไคร้เวลาเคี้ยวไปเนี่ย ตะไคร้ขึ้นจมูกเลย ฉ่ำๆพี่น้อง กรอบๆ อือ อย่ามันใหม่ อันนี้ได้ความ เขาเอิ้นว่าอะไร สดจากเตา ได้ความร้อน ที่ขึ้นใหม่ๆนะพี่น้อง เพราะว่าใส่เนี่ย ถ้ามันเย็นแล้วมันสิมันสิเหนียว ตัวนี้เอากินแบบร้อนๆจังซี่นำเสนอพี่น้องแบบว่ามันร้อน ความเหนียวมันบ่มีเลยพี่น้องมันสิกรอบแล้วก็ร้อนๆนุ่มๆกรอบนุ่มพี่น้อง อือฉีกได้พี่น้อง อีกสูตรหนึ่งที่มันบ่เหนียวนะพี่น้อง อย่างที่ผมเฮ็ดต้นคลิปนะครับผมเอาไปต้มก่อน ต้มสุกแล้วก็เอามาย่าง เอาเมนูนี้ไปเฮ็ดได้พี่น้องเด้อ อย่างที่ผมบอกนะพี่น้อง เมนูเมนูนี่ผมนำเสนอเป็นของกินเล่น หรือว่าเป็นกับแกล้มนะครับ ยังกินไปกับข้าวก็ได้ แต่ว่าเมนูนี้มื้อนี้เนี่ย นำเสนอเป็นของกินเล่นละค่ะเป็นกับแกล้มค่ะขออนุญาตพี่น้องนะครับ อันนี้ผมนำเสนออาหารนะพี่น้องเด้อไอ้แนวแก้คาวผมไม่ได้นำเสนอนะครับบ่ได้แนะนำให้ทำตามนะครับ แต่นำเสนอเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะขออนุญาตพี่น้องอีกจักหน่อยนึงเด้อครับ เอาเป็นแก่ข้าวอีกนะมันบ่ได้ข้าวแห้งดอกรอบนี้เห็ดหอมแซ่บเลย แต่ว่านำเสนอเป็นเมนูกับแกล้มพี่น้อง เอ้ย นัวเลยพี่น้อง ยังหวนอยู่นะครับเนี่ย โอ้พี่น้อง อืม กรอบ มากันนัวล่ะ มาเจอน้ำจิ้มซีฟู้ด ได้ความเปรี้ยวไปนำบัดนี้พี่น้องเปรี้ยวๆเผ็ดๆ อืม อืม เมนูแนะนำเลยพี่น้องเด้อ มาเข้าเครื่อง ต้มมาแล้วมันสุกแล้วมันนุ่ม เอามาย่างมันสิกรอบ ยัดตะไคร้ลงไปเนี่ย ความหอมของตะไคร้ มันเข้าไปใน ไอ้ตัวของไส้พี่น้อง หอมตะไคร้ขึ้นจมูกเลยเวลาเคี้ยว ถ้าพี่น้องอยากมันเลี่ยนมันมันนะครับอันนี้หอนด้วยครับแต่ว่าเริ่มจับได้แล้ว เฮ็ดตามวิธีผมเลย คือไปต้มแล้วล้าง ล้างเอาไขข้างในมันออกผมพลิกใส่เลยพี่น้องพลิกใส่ปีนใส่ออกแล้วก็เอาไขมันออกนะครับไขมันมันน่ะ บ่มีมันเลยบ่มีเหลี่ยนเลย อืม นัวครับ ผักมันเตือแดดอากาศร้อนแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> เหี่ยวมันล่ะ ปลูกไฮโดรโปนิกพี่น้อง เป็นผักออร์แกนิก เดี๋ยวผมย่านมันใหม่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอามาขึ้นมาไว้เลยดีกว่า โอ้แซ่บเลยพี่น้องกินกับผักกินกับนี่ อย่างที่ผมบอกว่าเป็นของกินเล่นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาเตาออกกันเด้อพี่น้องมันห่อนอีภาพอาจจะกระตุกแน่นะพี่น้องเด้อเพราะว่า เอาเตาออกพี่น้องมันห่อนนะครับ <laughs> มาลุยกันต่อเอาของเอาออกจากเตาเราพี่น้องอย่ามันใหม่ นี่มาพี่น้องมาลุยต่อเนี่ย ตะไคร่มันซึมเข้าไปในนี่พี่น้องมึงโอ้ อืม อืม กรอบๆเลยพี่น้อง มื้อนี้เอาบะเขือมายำน้ำกับเข้ากันพี่น้องเป็นบะเขือม่วง เอา อืม ว่าต้องจิ้มกับแซ่บเพราะมักอย่างที่เห็นในพี่น้องเมืองนะครับ เข้าเนื้อละ แต่ที่มีน้ำจิ้มน้ำนี่คือเพิ่มความเผ็ด ความเปรี้ยว แล้วก็เพิ่มความนัวขึ้นมาอีก อืม แนะนำเลยพี่น้องเด้อเมนูนี้เด้อ อืม ยังกินยังแซ่บพี่น้องเมนูนี้ ผักมาเจอแดด เจอลม ร้อนแห้งพี่น้อง เหี่ยวเมื่อไหร่ <laughs> แต่ความหอมมันยังอยู่พี่น้อง เนี่ยดีผม อันนี้ไอ้เมืองนี่ผมอยากพี่น้องได้ยินเสียงมันกรอบ ว่าอบโอ่งกรอบเลยพี่น้อง ย่ำมันนี่ก็กรอบ อย่างที่บอกแล้วพี่น้อง บ่เลี่ยน ใส่ข้างในเนี่ย ผมเอาไขมันออกมาละ บ่ต้องหั่นดอกน้อยพี่น้องเนาะฉีกเอา อ่ะเห็นป่ะ แต่มันเหนียวมันต้องดึงแบบ อันนี้กรอบพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวสมัคร ไว้สดแจ่วพี่น้องมึง <coughs> ครับ อันนี้ป้อนใส่ปากกับเมื่อแล้วล่ะ แต่ว่าสิเอาไว้ตากล้องเพิ่น เพิ่นบ่ทันอยากเพิ่นบ่ทันได้ชิมอยู่ ให้เพิ่นชิมจักหน่อย จริงๆเพิ่นก็บ่อยากกินหลายดอกเพิ่นย้าน เกี่ยวกับไขมันนะพี่น้องเนาะแต่ว่าให้เพิ่นชิมเนี่ย ครับเอา มื้อนี้นะครับโอ้แซ่บเลยแซ่บแซ่บอีหลีเลยแซ่บของแท้เลย มื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บนำเสนอในมุมเป็นกิน เป็นเมนูกินเล่นก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีหรือกับข้าวก็ได้เด้อพี่น้อง ไส้ใหญ่ยัดตะไคร้ย่างพี่น้อง หรือว่าย่างไส้ใหญ่ยัดตะไคร้นะพี่น้องแซ่บเลยครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ครับถ้า มีมุมใดที่พี่น้องอยากนำอ่าอยากคอมเมนต์นะครับหรือว่าอยากเสนอแนะหรือคำแนะนำนะครับก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ กับคอมเมนต์ที่พี่น้อง คอมเมนต์มาแล้วผมบ่ทันได้ตอบก็ขอตรวจขออภัยนะครับผมก็ไล่ตอบคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องช่วงนี้ก็ภารกิจหลาย ก็สิพยายามตอบให้มันหมดนะพี่น้องเนาะ ครับครับ คลิปนี้ถ้าพี่น้องชอบนะครับก็ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้พบกันในคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ